မႂ်ႇသုင်ဢူၺ်းၵေႃႉႁဝ်းၶဝ် မႂ်ႇသုင်ပီႈၼွင်ႉၶဝ်တင်းသဵင်ႈၶႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉတႄႉၵေႃႈ မႃးႁူပ်ႉထူပ်းၵၼ် ၼႂ်းႁူဝ်ၶေႃႈဢၼ်မီးၸိုဝ်ႈဝႃႈ ပၺ်ႇၺႃႇပေႉႁႅင်းၵိုၼ်းၼႆၼၼ်ႉၶႃႈဢေႃႈ။ มีนกกาสองตัวผัวเมหากินจ้อมกันในเถินคือมนมนซื่อๆ พอถึงข้าวฟ้าบางเมืองแรงมาเย้าในก็คาซองโตติออกหากินจังไหนกูมือวันค่ะ ถึงมาวันอันลีโฮมจม หนังคาซองโตมุงมองมาเข้าตั้งหึงนั่น นางนกโตแม่เลยไข่ออกมา คาซองโตภูเมในก็จมซื้อติเลยมีลูกล้าง อันเป็นหน่อแตนเคอสืบกว่าเทียงนั่น ถึงมาเหนอเจ้า คาซองโตภูเมก็ยานห้างออกหากินหนังกุมือวัน ถึงข้าวหัวคำ ขาวายปอกจู้ห้างขึ้นนั่น อันอำทังอำเทิม เลยมาทบห้างเป่า อำมีไข่เย้า ขาซองตัวตกใจออกซอกหาไข่หักอ่อนขาจดตัวกว่าลายตี ก้วยอำเลยหันห้อยตินสังกึดไว้ อำฮู้ว่าไข่หายกว่าตั้งเหลอ เลยถังเอาห้างกุ้ยว่าเดมีสัตว์เจอให้ลงมาลักเอากว่า คาซองตัวตื้อเจออ่ำจางเฮ็ดเจิงหือ นางนกตัวแม่เต้ตื้อเจอแห้งเหลืออดเยินอ่ำไหลป้อไหลปล่อยน้ำตาไหลยาเจอออกมานั่นกุ้ยคาเยา ป่นกว่าอ่ำหึง นางนกตัวแม่ก็เลยไข่ออกมาแทง กำในนางนกตัวแม่เต้อ่ำย่อมยานห้างมันกว่าตั้งเหลอ เปิ้เฮานกตัวปอก็กว่าหามาเล่ง นางนกเต้ย้อนว่าโกไข่มันหายไปแลอ่ำย่อมผาดห้างกว่าสีอิดนั่นคาเย้า อ่ำหึงสัง พ้องข้าวตาวันไปจ้าย นางนกเลยยินเสียงแปลกเปิงหิมจำ อันหิมหอมมันนางอยู่ไว้นั่น นางนกจังมุงด้วยหัน งูเหลือมลงตัวใหญ่ เลื่อนออกมาในกงไม้แทงตัวหนึ่งนั่น นางนกตกใจโกเหห้องเสียนเสียงลังออกมา ตาแกดเคไข่หักอ่อนมันไว้นั่น กุ้ยกาอ่ำจางเข่งต้างูไลแลเลยซุ้มไข่หักอ่อนมันนั่นกว่าแทงกำสองนั่นคาเย้า พ้องนกตัวปอวายปอกขึ้นขึ้นนั่น นางนกเลยลาดเหนลองตั้งมันสีตื้อใจแห้งหนาเลือสีเลยปล่อยน้ำตาออกมานั่นกุ้ยเย้า นกตัวปอก็เจอลำเนื้องูนั่นแห้งหนากุ้ยกาอ่ำจางเฮ็ดเจิงหือ เลยตั้งป้องท่าเจ้าเก่าว่าเฮาเป็นนกตัวเล็กๆอ่อนกุ้ยตีเฮ็ดหือกว่าตอบแทนแหมตายมันไหลในไหนสิวนเจ็บใจอยู่ ถึงมาวันหนึ่ง มีผู้มักมีเจ้าเงินซามาแอวเถินเซลุงอาบน้ำ นกสองตัวก็อยู่เนือกิ่งไม้เสมุงตัวยลงมา เลยหันผู้มักมีเจ้าเงินซาถอดสายคอมันไว้เหนือก้อนหินเสลงอาบน้ำนั่น คาซองโตเติ่งปังห้อมมือตาเดตอบแตนขึ้นตัวอันมาเฮ็ดให้มาเอาไข่หักขากว่านั่นในอยู่ยาว กำในนกตัวปอจังมินกว่ากาบสายคอน กว่าเสอเนอฮูงูเหลือมลงตัวนั่น ผู้มักมีหลงก็เลยหันนกกาบสายคอมันกว่าซื้อนาซื้อตา มันจังห้องเอาเฮากวนลุ่มลามันจอมกว่าเอามาเฮาไลอยู่ในเย้า กว่ารู้กว่าเอาสายคอเก่ามาขึ้นเฮาไล ไอ้นกตัวนั่นมากลับเอากว่าตั้งบุญเย้าเน่เมื่อกลุ่มจุกได้สังเน็ตกว่าแล่ กำในกวนลุ่มลาผู้มักมีไหนก็เลยจ้อมเส้นดังนกนั่นมาเสมาเอาสายคออันนกปล่อยตกกว่าในหูต้นไม้นั่น จื้อเขาก็เลยตกเจอย้อนเปว่าเลยหันงูเหลือมนั่นเลื่อนออกมาที่เนอหูนั่นอ่ำจังเฮ็ดเจิงหือ จื้อเขาก็เอาไม้เขาอันมีไว้นั่นจังแหมงูนั่นเสตายแปดขายาว นกสองตัวในก็เลยหันงูเหลือมอันกินไข่เขานั่นตายกว่าเย้าในเสเป็นอันจมเสื้อหลงหลังห้องแสนโป้หลังตั้งป่าไม่กว่าค่ะอ้อ ลองดังอันในสอนให้ฮู้ว่าเฮาค่ะอ่ำมีเครื่องลากนักใหญ่ลงตอบแต้นขึ้นผู้เข็น อันมาเฮ็ดให้เฮานั่นในเสตา กุ้ยกาปอเฮาหามีลองโฮมมือพร้อมเสียงเป้งปักกันในจึง เฮาเอาเหงียนปิงหยะอันเฮาโฮมสร้างจอมกันในเส ตอบแต้นขึ้นภูเมิกมาในจึง ตื้นอ่องเป้ไลอยู่อำห้างในคาเย้า ออค่ะพี่น้องเฮาและโอ้ยก็เฮาเขาตั้งเสิงสังจึงว่าไลเจอคลิปวิดีโออันในอยู่ในจึง แค่นดอจอยปืนแผ่ปันแทงกำหนึ่ง กอบหมาก็แห้งจอยกันจังเป็นแห้งขึ้นอันใหญ่ลง ยินจอมขอบใจใหญ่นำเสค่ะเฮา Yingjarmphwe เหมยสุงค่ะ